สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเล่น Maloch นะครับ ไต่แรงนะครับผม จาก Diamond IV นะครับ ขึ้นมาสู่ Diamond สามนะครับผม วันนี้จะไต่แรงแบบ ฟันแบบเดือดไปเลยนะครับผม มาครับมาดูกัน นี่คือ Diamond IV นะครับ ผมอยู่ Diamond IV อยู่ จะขึ้น Diamond สามนะครับ กดไปเลย นี่ครับไต่แรงคนเดียว
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบก
ผมเล่นเป็น support นะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตาคุณเลือกแล้ว
นะครับ เราเลือก Maloch มาเลย นี่ครับ แล้วจะพาให้ดูเซตนะครับผม
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เซต เซตที่ผมใช้นะครับ จะเป็นเซตแรกเลยนะครับ จะเป็นเซตแรกนะครับ ผมจะเอาให้ดูนะฮะ นี่ครับเซตแรกนะครับผม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
แล้วก็เราก็จะมาดูกันที่ rune นะครับผม rune ที่ผมใช้นะครับผม นี่เลย ตามนี้เลยครับผม
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
บอกเลยว่าเกมนี้ตึงมาก
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ตึง ตึงจริงๆครับ ยาวๆไปครับ ยาวๆไป ฝั่งตรงข้ามนะครับมีฉี
เหลืออีกสิบวินาที
มีเทวนัทนะครับ มีใครอีก มีมีน่านะครับผม รอเลี้ยวนะครับ แล้วก็น้องอ้อยนะ น้องอ้อย มาครับ ไปต่อ เดินหน้าเพื่อโจมตีนะฮะ
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกความตาย
เช็คแมปแป๊บ นี่ครับ ตรงกลางครับผม ปาดเข้าไปหนึ่งที
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด เข้ามาเลย
โอ้ยปาดหลุย
ถอย
เฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ปาดหลุยเฉย โอ้ ตรงกลางนะฮะ
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
รอเลี้ยวจะ จะมาแย่งฟาร์มเราไม่ได้หรอก
ฮ่าฮ่า ตายซะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กดเข้าไปฮะกดเข้าไป
จะอยู่รอด
มีโอกาสกดป้อมก็กดไปฮะจังหวะนี้
โจมตี มีนะ
เอาขี่มา ขี่มาอย่างนี้ ดูด ดูดแล้วปาด ปาด ปาดแล้วยังไง ไม่ได้ โอ้โห ไปเช็คกลางสักหน่อย จังหวะนี้รอเลี้ยวว่าไงจ๊ะ ปาดหนึ่งที โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม เจ็บ เจ็บอยู่ เจ็บอยู่นิดนิด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ ข้างบนนะครับ ไม่มีใครดูเลย นี่ขอเข้าไปก่อน แล้วยังไงโดนลุม โดนลุมจังหวะนี้ สี่ต่อหนึ่ง ยังไง โอ้โห ตายเลย ไม่รอดฮะ ไม่มีใครมาเลยนะฮะ จังหวะนี้ เพื่อนทำอะไรอยู่ มากังก้ายังไง โอ้
เผ่าข้าคืออบิส
ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อย่างนี้ต้องเอาคืนนะครับ อย่างนี้ต้องเอาคืนแล้ว
ผู้พิชิต
ไม่ไหว ไม่ไหวจะเคลียร์นะฮะ ไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว ไม่ไหวจะทนแล้ว
สุดยอด
An ally has been defeated.
ซุ่ม ซุ่มไว้ก่อน
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
ยังไง ยังไงเทวนัท เทวนัทยังไง ดูด ปาดนะ โอ้โห มีหน้าเข้าซ้อนจังหวะนี้ จังหวะนี้ต้องโดดแล้ว
ไป
โดดแล้วก็ปาดนะ โอ้โห ตายฮะ
Defeated an enemy.
ตายแล้วครับ หนึ่งตัวฮะ หืม เสร็จแล้ว หนึ่งตัวฮะ เทวนัท เป็นเหยื่อพี่แล้ว เอาล้วงล้วงจังหวะนี้ จังหวะนี้ โอ้โห
ถอย
ยังเดือดนะฮะ มาหลอดยังเดือดเลย เอาปาดเบ้า ปาดคลิปจะปาดเบ้าเอา
An ally has been defeated.
เอ๊ะ เอาเอา รอเลี้ยวรอเลี้ยวจะเอาไงยึกยึกยักยักไม่เอาดีกว่าครับถอยดีกว่าครับ โอ้
Enemy ultimate!
เลือดน้อยแล้ว
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
กลับบ้านแป๊บ กลับบ่อแป๊บ มาเติมเลือดสักหน่อย แล้วค่อยลุยต่อ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
เอามาแข่งก้า เหงาเปล่าเพื่อน จะบวกไหม
รวมตัว
จะบวกไหม จะบวกไหม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ลุยหรือเปล่า ลุยเปล่าเพื่อนลุยเปล่า เอาดูดให้จังหวะนี้ปาดหนึ่งทีฮะเช็คให้ ทางฝั่งนู้นเขาก็ไม่กล้าเข้านะครับผม เอาแล้วเหลือผมอยู่คนเดียวจังหวะนี้โดดโดดแล้ว วิ่งครับวิ่งวิ่งถอยก่อนตั้งหลักก่อน
โจมตี
เอาลิงมาลิงมา ช่วยจังหวะนี้ปาดเก็บสองไปฮะโอ้โห
Ultimate! Double kill!
double kill ไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาดันป้อมฮะจังหวะนี้ไม่มีใครมาแล้ว ดันป้อมกันสองต่อสอง
Enemy onslaught! Your team has destroyed a tower!
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โหล่าง
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
ล่างโดนเย็บป้อมแล้ว ล่างโดนเย็บป้อมแล้วโอ้โห
ศัตรูเลน Dark กลับมาแล้ว
ไม่เอาดีกว่าครับถอย
Executed!
มาสองโดดหนีแม่ง ไม่ไหวฮะไม่ไหวไม่ไหวจริงๆ ขอกลับบ่อแป๊บกลับบ่ออีก ที
Your tower has been destroyed!
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
Your team has destroyed a tower!
มาแล้วบนเรายังไง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้แตกไป
Your tower has been destroyed.
แล้วครับ ป้อมบนเราไม่ไหวว่ะ
เอชพี
Your team has
เหลือน้อยแล้วกลับ
ปาดหัวไปก่อน
destroyed a tower.
หนีก่อนไม่ไหว โอ้โหสองหนึ่ง จะสู้ไหวโอ้โห โดดมาทันจังหวะนี้ แล้วใครทักมาอีกเนี่ยโอ้โอ้ยโอ้ยโดนเรียบร้อยฮะโอ้โหเพื่อนตามมาไม่ทันนะจังหวะนี้ มาแกงกาตามมาไม่ทัน แล้วล่างว่าไงได้ป้อมเปล่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ได้ป้อมไหมโอ้โหแวนไม่ตีป้อมเลยอ่ะ โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
ทำไมเพื่อนไม่ตีป้อมนะ
แสงสว่างมิอาจชนะ
An ally has been defeated.
แล้วแวนก็จากไปอย่างสงบ โดนลุมแล้ว
ช่วยดู เวเรส
โดนสวิงกิ้งช็อตนี้ แวนบอกว่าฉันไม่ไหวอะ
โจมตี เทวดัส
ไม่ไหวจะทน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เท่านั้นที่จะอยู่รอด
ยังไงครับ กลางนัวอย่างนี้ก็โดดสิครับ ปาด
Defeated.
ลุมประชาทันเข้าไป
An ally has been defeated.
มั่ว มั่วเอา
An ally has been defeated.
มีหน้า บ้างโอ้โห ปาดหลุย จังหวะนี้
You have defeated an enemy.
ยังไงสองต่อสอง สองต่อสอง
Get away from me.
ปาด จังหวะนี้ เอ
You have defeated an enemy.
อ เก็บสองแล้วครับโอ้โห
Double kill.
double kill ไปอีกรอบนะครับผม อืม กลับบ้านแป๊บ ได้แล้วต้องกลับนะฮะ โอ้โห แบกจริงครับ โห เจ็ดตัว จะบ้าตายเพื่อน
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกความตาย
เพื่อนไม่ช่วยอะไรเลยเหรอ เพื่อนไม่ช่วยเลยเหรอ ตรงนี้ยังไง ยังไง ไม่ ก็ถอยแล้วฮะ ว่าไงครับ เอาอี ตรงกลางนัวกันแล้ว ตัวนี้โดดเข้าไป
An ally has been defeated.
อีกรอบ
An enemy has been defeated.
ปาแล้ว โอ้โห เสร็จ เกือบหมดเต้อะ โอ้โห
Onslaught.
เหลือรอดไปคนหนึ่ง
An enemy has been defeated.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เพื่อนเก็บไม่ได้นะเหลือรอดไปคนหนึ่ง
Double kill.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอามังกรก่อน เพื่อการเงินของเรา เราต้องเอามังกรก่อน เพื่อความได้เปรียบ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เคลียร์คีบเลยแล้ว ฉี่ว่าไงฉี่ ฉี่ โอ้โห ผลักผมออกมาอย่างนี้ ฉี่ว่าไงฉี่ วันนี้เยอะเกิน
An ally has been defeated.
เยอะเกินไป ตามอีกรอบ แอคซิคิว
An ally has been defeated.
เข้าไปอีก
Your tower has been destroyed.
ตาย หนึ่งตัว
Double kill.
เอาอียังไงโอ้โห สาม สามต่อหนึ่งเพื่อน
Shut down.
เพื่อน เอา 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 มีคนอู้ฮะ มีคนอู้ มีคนอู้เฉย โอ้โหย เขียนอู้ก็ผิดซะด้วย
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
ช่วยดู รวมตัว เวเรส โจมตี
ตรงกลางยังไม่จบเลยเนี่ยต้องบวกกันนัวนี่อีกแล้ว อือหือ
Enemy has been defeated.
อ๋อครับสองหนึ่งว่าไง ตายแล้วเอาเป็นสามหนึ่งเอา
Ultimate.
แล้วเพื่อนไม่เติมยังไงได้ไหม ได้ไหม เออต้องได้แล้วต้องได้แล้วมีหน้าได้เปล่าได้มีหน้าเปล่าโอ้ย
Enemy has been defeated.
ไม่ทันครับจังหวะนี้ ลิงจะเข้าไปล้วงก็ไม่ได้ฮะ ไม่ไหวจะเคลียร์อะไรจังหวะนี้ แล้ว
ความโกลาหล
มากินก้าดันกลางอยู่
คือพลังที่แท้จริง
เข้าได้ไหม เอาเพื่อนจังหวะนี้โดนสวนฮะเพื่อนจังหวะนี้โดนสวนฮะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เราต้องรีบเข้าซ้อนแล้ว
An ally has been defeated.
โดดเข้าไปฮะ แล้วดูดแล้วปาดโอ้ปาดไม่ถึงมีหน้าแต่แค่คิ้ว
Kill.
ช่วยเพื่อนจังหวะนี้ปาดโอ้โหมาครั้งเดียวแตกเลยฮะ
An enemy.
โอ้ย แล้วฟันนิ่มๆฮะ
Double kill.
เก็บไปสองฮะ
รวมตัว รวมตัว
ดันกลางได้ไหมเพื่อน ดันกลางได้เปล่า เข้ามา
รวมตัว
เพื่อน แล้วสวนจังหวะนี้ แล้วสวนจังหวะนี้ปาดหนึ่งที่ แล้วยังไง ต้องแตกแล้วต้องแตกแล้วเอ
Defeated. An enemy has been defeated.
อ เอาเข้ามาอีกสิ
An ally has been defeated.
มีหน้าว่าไงเพื่อนรักโอ้โห
Onslaught.
มาเก่งก้าเก็บไป
Enemy has been defeated.
หมดตีฮะโอ้โห แต่วันนี้หมดตีฮะ
Double kill.
เอาครับดันป้อมกลางแล้ว
โหดเกิน
ที่จะอยู่รอด
จังหวะนี้น่าจะจบได้เลยนะครับ น่าจะจบได้เลย คิดว่าเราตายห่า คีบเราก็ดันมาให้ด้วยจังหวะนี้
Team has destroyed a tower.
แล้วเขาเกิดมาสอง ขี่ออกมาจังหวะนี้ โดดดักไว้เลยฮะ
Team has destroyed a tower.
เอา ไม่รอดรอดหรือไม่รอดโอ้โหรอดเฉย ปาดเข้ามาดิ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
เข้ามาดิ
ถอย
เข้ามาดิ
An ally has been defeated.
เข้ามาดิปาดเหยื่อ เอายังไงโอ้โหโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Down.
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วถอยก่อน ไม่ใช่เอาแวนมาแวนมาจังหวะนี้ขอบคุณมากเพื่อน
Dominating.
เอายังไงอ๋อ ยิงยิงไม่เข้าอ่ะน้องๆก็ยิงไม่เข้าอ่ะ
An enemy has been defeated.
แล้วจบเกมไปฮะ เกมนี้
Victory!
เอ็ม วี พี จะเป็นใคร ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ช่อง ไฮไลท์เกมออนไลน์นะครับ ผมก็ มือใหม่เนาะเพิ่ง จะทำคลิปนะครับ ผมก็ ไม่คล่องอ่ะ เออ ถ้าผิดพลาดตรงไหน จะให้ปรับปรุงตรงไหนก็ คอมเมนต์ด้านล่างมาได้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ